แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ ทูเท
นู่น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 ครับนู่นนู่นนู่น
ฉันทำหน้า
เธอทำเสียง อ๋อ
ฉันทำ ฉันทำหน้า
แล้วใครทำเสียง
ปันปันปัน หนึ่งสองสาม
สาม เออ เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในทุกเทรคนะครับแล้ววันนี้ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับก็คือ ปะปีของเรา <laughs> ก็คือแม่ของเรานั่นเองครับ วันนี้ไม่เล่นแล้วครับวันนี้ไม่เล่นแล้วครับวันนี้มาเฝ้าเด็กเล่นเหรอ
มาเป็นปู่สมเฝ้าทรัพย์
<laughs> เราจะบอกเลยนะครับว่า เว้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร วันวันนี้วันนี้คุณแต่งตัวธีมยังไงครับวันนี้มีอะไรบ้างในรีวิวให้ฟังหน่อย โอเคครับก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเคก็วันนี้ผมก็โดนทำโทษเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่เครื่องเล่นกันนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ เอาเอาไว้ทีหลังแล้วกันเนาะโอเคเนาะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทูเพกเรากำลังจะไปเล่นน้ำนะทุกคน
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นโซนไหนกันก่อนดีไม่รู้จะไปโซนไหนกันเลยเพราะว่าตอนนี้แบบมันเอ้ามันปันไปไหนอะ
เช็ค outfit หน่อยครับ outfit วันนี้ใส่อะไรบ้างดู นี่
ไปเล่นไหนก่อนดี
แล้วรองเท้าเหลืองด้วย
อันใหญ่เลยเหรอ จะไปอันใหญ่เลยใช่ไหมโอเคเราไปอันใหญ่กันเลยเดี๋ยวไปเจอกันอันใหญ่ ไปครับทุกคนเราไปทำตัวให้เปียกก่อนนะฮะตอนนี้ โซนแรกที่เราจะไปเป็นโซนแบบน้องๆนะฮะเรามาประถมก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นอันนู้นกันทุกคนดูดูนู่นดูนู่นดูนู่น
อันนู้นมหาลัย
โอ้ my god อันนี้เรามาแบบประถมก่อนนะทุกคน เย็นมาก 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 ไปเราไปทำตัวให้เปียกก่อน let's go ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสไลเดอร์ เราจะเล่นสไลเดอร์ แต่เราต้องต่อคิวเด็กๆก่อนนะฮะต่อคิวน้องๆดูดูน้องๆ
ก็คือ คนเยอะมากเลย
โอเค เดี๋ยวเราเราเราต่อคิวน้องนะฮะค่อยๆไปกันทีละคนทีละคนนะฮะ
อืม
โอเค เดี๋ยวจะไปเห็นมาฮอปโปเตอร์พาร์มามามาแล้วพร้อมพร้อมหนึ่งสองสามไปนะ หนึ่งสองสาม โอ้ช้ามาก โอ้ โว้
น่ากลัวจังเลย
โอ้ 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 ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ จะบอกว่า
สนใจแล้วนะคะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของคุณใช่ไหมครับที่มาที่นี่
ใช่ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาที่ทูเทนะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังย้ายโซนนะครับทุกคนเพราะว่าตะกี้เราไปทำให้ตัวเปียกเฉยๆนะฮะตอนนี้เราตัวเปียกเรียบร้อยพร้อมเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะตะกี้มันอนุบาลเดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบมัธยมเราเออเราจะไปเล่นแบบ
นครปฐม
เออ
มัธยม มหาลัย
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบ
นครปฐม
เออ
มัธยม มหาลัย
เราจะไปเล่นแบบผู้ใหญ่เขาเล่นกันนะฮะผู้ใหญ่เขาเล่นกันยังไง ไปดู นู่นนู่นนู่นแคปซูลแคปซูลอยู่บนนู้นแดงๆอ่ะเห็นไหม
เอ้ยแคปซูลคนนี้น่ะ ที่ต้องเล่นน่ะ
<laughs> เราจะเล่นอันไหนก่อนเราจะเล่นอันใหญ่นี้ก่อนหรือว่า
เอาอันนี้อันใหญ่ อันไหนก่อน
เอาอันใหญ่ก่อนใช่ไหมเอาอันใหญ่ก่อนป่ะป่ะ
อันนี้เหรอ ไม่อันที่มันวนๆอ่ะ
ป่ะงั้นเราไปอันใหญ่ก่อน
จะได้เล่นด้วยกันได้ไง
let's go let's go มันของเรามันสี่คนอ่ะจะมีเศษหนึ่งคนอ่ะทำไงอ่ะ
ก็เดี๋ยว เจอหนึ่งคนอีกแล้ว
เศษหนึ่งคนเดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งไหม
เออเดี๋ยวมาเล่นแบบ หนึ่งคนอีกรอบ
งั้นเรางั้นเราโอวาโอวาก่อนไหมมาดูกันว่าใครจะเป็นเศษ
มา น้อยออก จริงๆเราเดินผ่านตรงนี้ก็ได้นะ
เออว่ะ ตอนตอนนี้คือเราจะมีเศษหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวเราโอวาก่อน เจจะรอใช่ไหมโอเคไป นี่เดี๋ยวเราต้องยกไอ้ตัวนี้ขึ้นไปด้านบนตรงนู้นนะฮะ เอาเลยปะล่ะ หนึ่งสองสามสี่ตัวเล็กนี้ได้ไหมครับพี่
ได้เลยครับร้อยสามสิบขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ครับโอเค
ถ้าเราช่วยยกก็จับหน้าหลังนะครับ ถ้าเราจะยกคนเดียวก็สอดแขนเข้าไปขึ้นไหล่เลย
อ่าเดี๋ยวผม ยกคนเดียว
ขึ้นไหล่เลยครับ
บาย
อ่าเดี๋ยวไป
สนุกไหม สนุกไหมครับ อีวีดีครับ ดูทุกคน
คนน่าเล่นอ่ะ
ไปกัน
อุ้ยไปจะไหวไหมเนี่ย
ขึ้นมาสูงมาก
จะไหวไหม อุ้ย มันไปสูงเท่าไหร่อ่ะ ตอนลงอ่ะ
อุ้ยกลัว
วันนี้ใครจะกรีดคุณจะกรีดไหมครับ ไม่กรีดจะกรีดไหมครับ
ยี่
<laughs> จะกรีดไหมครับ
เป็นไม่ได้
<laughs> ไป let's go พี่ครับ
เหยียดเท้าตรงเลย ไม่เอาเท้าลงรูนะ เอาเท้าขึ้นมา เหยียดตรงเลยไม่งอ เอาทับเลย เท้าทับข้างบน
ครับ เอาเอาขาทับเออ
จับนี่ จับนี่
ครับผม
เราอะจับนี่ จับนู่น
โอเค
เราจับนี่ แกลงไปห้ามปล่อยมือนะ ไม่ก้มหน้าเด้อจับแน่นๆ
ครับผม ไปแล้ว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  ว้าว โอ้ ว้าว
นู่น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 นะครับนู่นนู่นนู่น สกิปไปดิ
และในขณะนั้นเองโดยที่โจไม่รู้ตัวเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์ถัดไปนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดกันเลยจริงๆนะครับทุกคนกูจะสโลว์ตามทำไมวะ ไปดู
GoPro หลุด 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 แรงเฮ้ยอะไรเนี่ย
โคตรสนุกเลย
นี่หลุดอันนี้ติด เราดำลงไปเลยไหมมุดมุดขาลงไป
แล้วมันอย่างเงี้ย โอ้ยไม่ได้มัน
GoPro หลุดเลยอ่ะทุกคน
ตอนแรกนึกว่าหลุดตรงนู้น นี่นะ โอ้โหหนูอ่ะมันจะแบบ
ผู้หญิง ผู้หญิงเก่ง
มันต้องจับแน่นๆเลย
ผู้หญิงเก่งนะทุกคน ยกแค่คนเดียว
โคตรสนุกเลย
สนุกไหม
ตกใจอ่ะ โกโปหลุด
<laughs> จริงแต่ตะกี้แบบตะกี้ GoPro หลุดเลยทุกคน
มันใจวิวแสบแก้วหูมากไอ้สองคนเนี้ย
คุณคุณรู้สึกยังไงบ้างครับผมคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
เหมือนจะตายครับเหมือนจะตายอะ
<laughs> แต่ใครใครจะมาเล่นใครจะมาเล่นที่นี่นี่คือต้องทากันแดดเยอะๆนะทุกคนเนี่ยเล่นแป๊บเดียวตัวจะดำแล้วเนี่ยเนาะ เจเคยมาที่นี่ยัง เจเคยมาเล่นที่นี่ยัง
ไม่น่าครับไม่น่า
ไม่น่าเคยเหรอ
มีแค่ยูจีนที่เคยมา
ยูจีนเคยมาเหรอ
ใช่ มาโรงเรียนนะ
ที่ โรงโรงเรียนไหนดาราเหรอเอ้า ดาราพามาเล่นเหรอ ของเราไม่เห็นมีเลย
โรงเรียน
แล้วตอนนี้เราก็เจอมนุษย์ต่างดาวนะฮะ มนุษย์ต่างดาวไม่ใส่เสื้อ ใส่กางเกงตัวเดียว โชว์กางเกงในด้วย กำลังเดินไป หันมาด้วย ลองเรียก <laughs> อันนี้มนุษย์ต่างดาวอีกตัว ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะลงมาอยู่บนโลกนานละ ก็เลยหน้าตาคล้ายๆมนุษย์หน่อย อ้าว คนนี้เล่นมาแล้วเป็นไงบ้างครับ ตะกี้ลงแคปซูลมาใช่ไหมฮะ <laughs> อ๋ออันนี้ อันนี้คุณมาจาก
ถ้ามนุษย์ต่างดาวต้องอย่างนี้
เฮ้ย <laughs> ไม่เหมือนจริง อันนี้ อันนี้คุณมาจากดาวไหนครับเนี่ย คุณมาจากดาวไหน <laughs> พูดไม่รู้เรื่องด้วย คุณมาจากดาวไหน เอาละครับทุกคนตอนนี้มีข่าวดีนะครับ ก็คือแคปซูลปิดนะครับ ผมก็ไม่
เฉพาะสีแดง
ใช่ก็เนี่ยไอเนี่ยเส้นเส้นแดงๆเนี่ย แต่ว่าอย่างอื่นเล่นได้ ก็คือแคปซูลปิดผมก็ไม่ต้องโดนลงโทษแล้วดิ
ไปที่ไหน
ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นไปต่อนะครับ แล้วตอนนี้ ผมคือนักบินอวกาศ คนแรกของประเทศไทยนะฮะ เราจะ ท่องนะโมท่องจริงๆอะไรวะ ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ กลัวไหมครับกลัวไหมเคย
ไม่กลัวครับไม่กรีดไม่กลัว
กลัวไหม
no กรีดครับ no sound no กรีด
<laughs> วันนี้วันนี้โนกรีดเนาะ เราจะไม่กรีด
วันนี้ยังไม่ได้กรีดเลยอ่ะทุกคน
เออ จริง Let's go
วันนี้ยังไม่ได้กรีดเลยทุกคน
วันนี้ยังไม่กรีดนะครับ วันนี้ยังไม่กรีดแต่มันเร็วมาก มันเร็วมาก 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 โอ้โห เทโค้ง เทโค้งมาว้าว ว้าวเออโอ้ยมันเร็วมากโอ้ยโอ้ ว้าว เบรกเกือบแทบไม่ทัน ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะทุกคน
วันนี้ยังไม่ได้กรีดเลยครับทุกคน
เออ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้ยังไม่ได้กรีดเลยครับทุกคน
เออ ไปเอาขึ้นไปเก็บต่อ เดี๋ยวเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะ ช่วยกันคนคนไม้คนมือนะฮะ ขึ้นไปด้านบน อ้าวรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ต่อไปจะไปสีฟ้าเขา
อ่าจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะไปอันนี้อีกรอบนึงแล้วก็ไปสีฟ้า
เออจะไปอันนี้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ไปกับพี่เจเหรอ
โอเค อ่า อ้าวอันนี้เล่นคนเดียวสนุกเลย
ไปไหน
มันน่ากลัว
ไปไหน
ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ อุ้ย ระหว่างรอเราก็มาเล่านิทานกันนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุภาพบุรุษคนหนึ่ง ชื่อเจฟนะฮะ เจฟซาเตอร์ ไม่รู้อะจะพูดอะไรกูพูดมั่วไปเลยอะกูพูดไปเรื่อยอะตอนเนี้ย ไปไปไป ไปแล้วนะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว สนุกไหม โอ้ย ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นอย่างอื่นต่อนะพี่น้อง จะเล่นอีกเหรอ เราจะไปเล่นต่อนะพี่น้อง คุณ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 รู้สึกยังไงบ้างฮะ
สนุกมากครับ
สนุกมากเลยใช่ไหมฮะ พูดพูดไม่ชัดนะ คุณปู่คะ คุณปู่คุณปู่คะ ฮะ จะเล่นเหรอ ยังไม่ได้เล่นนี้เลย ขอเล่นนี้ก่อนได้ไหม
โอเค ไปไหน
ยังไม่ไปเลย
ยกขาขึ้นได้ไหม
ยกได้
ยกขาขึ้น
อ๋อนี่
โอเค พี่ปล่อยมือให้พี่คนกลางจับไว้นะโอเคพี่เอาขา
โอเค
เรื่องจะมาเนี่ยโอ้โห ร้อนใช่ไหม ว้าวว้าว ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว โอเล่โอเล่โอเล่โอโลโอเล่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  โอเล่โอเล่เจ็บตูด ทำไมทำไมมันร้อนจังวะเอ้ยนี่นี่นี่เราเราเห็นแสงแสงสว่างทำไมมันอ้าว อ้าว ติดอยู่ในท่อติดอยู่ในท่อ ติดอยู่ในท่อโอ้ยหัวชน โอ้ย เจ็บหัว ไอ้เหี้ยอ้าว โอ้ยเจ็บ
สนุกเหี้ยอะไรวะแม่ง
อ้าว
ร้อนจิบหาย
มีมีเสียงออกมาจากในท่อนะทุกคน อะไรก็ไม่รู้ ได้ยินนะ ตรงตรงนี้ติดท่อเหมือนกัน ตรงตรงนี้น่าจะติดท่อเหมือนเราตะกี้นะทุกคน อ้าวออกมาแล้ว <laughs> ติดท่อเหมือนกันนะทุกคน เสียงมาแล้ว ฮัลโหล เฮ้ย มีได้ยินเปล่า ว้าว
แล้วกว่าเดิมอีกอ่ะ
มันต้องลงคนเดียวเปล่าเออ
เราต้องลงคนเดียว
มันต้องลงคนเดียว
ไม่ตอนแรกมันฝืดตรงเนี้ยแต่ครั้งนี้เขาผลักแรงไงมันเลยสนุก
โอ้ ไปครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูทะเลเชียงใหม่นะฮะว่าทะเลเชียงใหม่มีอยู่จริงนะหลายคนหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะทุกคนว่าเชียงใหม่อ่ะมันมีแต่ภูเขามันจะไปมีทะเลได้ไง ใครมันจะไปเชื่อว่ามันไม่มีทะเล มันมีนะทุกคนมันมีจริง เนาะเจเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลในห้า
ทะเลที่
สี่ สามสองหนึ่ง นี่นะฮะนี่ก็คือทะเลเชียงใหม่นะฮะสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับนะฮะอันนี้ก็ จะจะบอกว่าตรงเนี้ยคือที่ของผมหมดเลยนะครับที่คนที่ไปเล่นอยู่ตรงเนี้ยก็คือแบบว่าลูกกระจอกผมทั้งนั้นเลยนะฮะก็คือแบบว่าปล่อยให้เขาเล่นไปก็จริงๆถ้าผมแบบกดแบบ อย่างเงี้ยก็คือเขาขึ้นมากันได้หมดเลยนะฮะก็คือลูกกระจอกผมทั้งนั้นแล้วก็แบบทุกเทคตรงเนี้ยจริงๆจริงๆตรงเนี้ยคือส่วนของผมทั้งหมดเลยนะฮะจริงๆผมไม่จำเป็นต้องต่อคิวแต่ว่าแบบต่อให้มันดูมีอะไรหน่อยฮะจะได้ตื่นเต้นนะฮะไปไปเล่นทะเลดีกว่า
ขี้โมมากทุกคน
พร้อมไหมสามสองหนึ่งไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ต
โอ้โห พร้อมนะสามสองหนึ่ง เอ้ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตัวอะไร เอาไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเล่นอันนี้กัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนแบบจุ่มน้ำลงไปแล้วขึ้นมาหน้าทุกคนจะเป็นยังไง เอานะพร้อมนะ เจ มาเล่นกัน ดำน้ำลงไปแล้วขึ้นมามาดูว่าหน้าเป็นยังไง พร้อมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาไม่ต้องจับผมนะทำหน้าปกตินะหนึ่งสองสาม
ประโยชน์ละ
ตะกี้ ตะกี้จะจมน้ำใช่ไหม
ใช่ทุกคนแล้วขนาดเราเรียนว่ายน้ำเราว่ายน้ำเป็นอ่ะ
อันนี้ตัวนี้ก็จะจมน้ำ
ถ้าจมน้ำคงไม่รอด
ดีนะเจคินช่วยไว้อะตะกี้โอ้ยฮีโร่ของเรา มามาดูหน้ามาดูหน้าฮีโร่ของเรากันหน่อย ฮีโร่หรือกระเป๋าอะ ไปครับทุกคน ตอนนี้เราเล่นเสร็จแล้ว ก็ยังไม่เสร็จหรอก แต่ว่าไปพักกันก่อนนะฮะ ตะกี้จะจมน้ำแล้วดีนะมีเจคิน กับเราสองคนช่วยกันไว้ไอ้สองตัวเนี้ยจะจมน้ำ
มันขึ้นอ่ะทุกคน
ใช้ไม่ได้เลย
อุ้ยนี่ดูเหมือนทะเลไหมเราสามารถใส่บิกินี่มาถ่ายรูปได้เลย
นะครับก็ทุกคนก็ใครมาเล่นก็อันตรายนะครับดูแลตัวเองดีๆนะฮะอันนี้ขนาดเรียนว่ายน้ำมานะครับเนี่ย โอ้ โอ
เราเรียนน้ำนิ่งเราไม่ได้เรียนที่ทะเลนะทุกคน
้ <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปพักกันก่อน let's go ครับทุกคนตะกี้จะบอกว่าตะกี้จมน้ำจมน้ำกันจริงๆแต่ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะตะกี้พี่กาดเขากระโดดลงมาช่วยเลยฮะจะมีแต่ดีนะครับมีมีกาดนั่งรออยู่ตรงนั้นเต็มเลยนะครับก็คือแบบว่าเขาก็พร้อมช่วยอยู่ตลอดเวลาก็คือดีมากเลยครับทุกคน safety ดีมากแกแบบกระโดดลงมาเลยอ่ะแล้วตะกี้ไอ้ตัวเล็กมาเกาะหลังผมไว้ก็ไปช่วยคนตัวใหญ่ไม่ทัน ก็จะเอาตัวเล็กเข้าไปก่อนไอ้ตัวใหญ่ก็จะจมอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับตอนนี้ วับอ้าวแล้วครับผมกลับมาสู่พื้นที่ดินแดนที่เดิมนะครับตอนนี้คือเล่นน้ำกันเสร็จแล้วเย้ดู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  ตอนนี้คือทุกอย่าง ปิดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะกลับกันเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะฮะคลิปหน้าโจจะมาทำอะไรต่อก็กดติดตามกันแล้วก็บทลงโทษ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยคิดกันอีก อี พี หนึ่งแล้วกันหรือไม่ก็อาจจะไม่มีเลยนะฮะ โอเคครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ